ครับวันนี้เรามาดูภารกิจ สอง วันกับการทะลวงท่อนะครับ ตอนนี้ทะลวงท่อก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ น้ำนองครับที่เรามองเห็นตรงนู้นนะครับ เป็นก้อนขาวๆนี่คือ ก้อนไขมันที่อุดตันตามท่อนะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าว่าเราใช้ไอ้งูเหล็กทะลวงท่อความยาวประมาณ ห้า เมตรนะครับ ก็มาสิ้นสุดบริเวณข้องอตรงนี้นะครับ ไปต่อไม่ได้ ก็เลยจำเป็นจะต้องขุดแล้วก็ทำการตัด ตัดท่อบริเวณนี้แล้วก็แทงในส่วนของเหล็กทะลวงท่อตรงนี้ครับ เส้นเล็กๆนะครับ ยังไม่ได้เก็บนะครับ ความยาว ห้า เมตรนะครับ ทะลุลงไป ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เหมือนบอกว่าใช้ง่ายในตามเพจต่างๆที่ขายนะครับ ก็ลองใช้ดูก็เหงื่อตกเอาการครับ ใช้เวลาประมาณ สอง วัน ความยาวประมาณ แปดถึงสิบ เมตรนะครับ ระยะที่จะขึ้นมาบริเวณด้านข้างที่ซิงค์ล้างจานบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็เหลือในส่วนของการต่อท่อนะครับ มันไปไม่ถึงก็จำเป็นจะต้องมีการตัดท่อนะครับ นะครับ เศษมันต่างๆก็ระบายออกไปเลยครับในส่วนของน้ำต่างๆ ตอนนี้น้ำก็ไหลได้คล่องนะครับ จุดบริเวณนี้ก็เป็นข้อที่ควรระมัดระวังนะครับ การใช้งานเพราะว่าการวางท่อเขา ท่อน้ำเสียตรงนี้นะครับ จะมีระดับที่ต่ำกว่านะครับ ทางออกที่เป็นถังพักนะครับ ถังพักตรงนี้ดูระดับแล้วน่าจะสูงกว่านะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลจากฝั่งนี้นะครับ มาเต็มที่ฝั่งบริเวณที่เราตัดนะครับ ก็เป็นจุดสังเกตว่าที่มันตันก็เพราะว่าระดับของท่อนะครับ ท่อจากอ่างล้างจานนะครับ มาถึงที่หม้อพักเนี้ย หม้อพักไอ้ถังพักนี่สูงกว่านะครับ ตัวนี้หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านจัดสรรนะครับ ก็มาเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะส่งมอบบ้านให้กับผู้เช่ารายต่อไปครับ ใครสนใจก็ทักได้ครับ